โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ก่อนถึงงานนะครับ ที่งานหนาวนี้ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ก็รถติดยาวเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยาวขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้หาที่กางเต็นท์ยังไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ก่อนครับ เมื่อกี้นี้คุณลุงขายปลาหมึกนะครับ เขาบอกว่าที่ในงานนะครับ มีที่กางเต็นท์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสียเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเขาค้อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะไม่มีที่ว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแล้วผมก็จะไปหากางเต็นท์ที่อื่นนะครับ เดี๋ยว โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ก็เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนนะครับ พอดีมีที่ว่างอยู่นะครับ ผมก็เลยโชคดีไปนะครับ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวดีกว่านะครับ กางเต็นท์อะไรเสร็จก็เกือบไม่มีที่กางเต็นท์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนอนสักพักหนึ่งนะครับ พักเหนื่อยนิดนึงก็จะไปเดินไปดูนะครับว่าจุดไหนที่เขาจุดพลุกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูเขาจุดพลุเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปที่เข็กน้อยอีกนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผมไปก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ไปถึงในช่วงเย็นนะครับ ก็เลยไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยไปใหม่นะครับ เพราะว่าเห็นว่าเขาจะมีขบวนแห่กันด้วยนะครับ ก็จะไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ปีแรกนะครับที่ผมมา แล้วเป็นในช่วงปีใหม่นะครับ ปีใหม่ม้งแล้วก็ปีใหม่สากลนะครับ หรือว่าปีใหม่ของคนทั่วประเทศนะครับ ก็มันตรงกันพอดีในปีนี้นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสทำสองที่เลยนะครับ ก็นั่นนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> กินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวหมูทอดครับ เต็นท์เล็กๆ นะครับ แต่ว่า นอนสบายนะครับ ทีแรก <coughs> ผมคิดว่าผมนะครับ จะดูพลุแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ แต่พอดีได้ที่นะครับ ก็เลยกางเต็นท์ดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ถือโอกาสไปทำงานด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะพาไปดูสาวม้งนะครับ ดูสาวม้ง ปกติก็ <coughs> เวลาประมาณนี้ก็ ซ้อมกีตาร์ครับ ซ้อมเล่นดนตรีครับ แต่วันนี้ มาเคาท์ดาวน์นะครับ ที่เขาค้อนะครับ พอดีนะครับ ไอ้แม่กับพี่สาวนะครับ ทำ เขาเรียกว่ามั่มนะครับ นี่เป็นมั่มนะครับ ก็เลยได้มาห่อหนึ่ง ทีแรกได้แหนมมาด้วยนะครับ ก็ทำแหนมด้วย ก็ให้มา แต่ไม่เอาแหนมนะครับ มันดิบ ไม่กินดิบครับ ไม่กินดิบ ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่ง อีกประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่ต้องนอนรอนะครับ โอเค กินข้าวอิ่มนะครับ ก็นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อีกประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เอ้ย ไม่ใช่พักผ่อนสิ ต้องลงคลิปก่อนครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูพลุกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 21 นาฬิกานะครับ เหลืออีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปเดินดูบรรยากาศก่อนนะครับ ว่าบรรยากาศก่อนเคาท์ดาวน์นะครับ นับถอยหลังเคาท์ดาวน์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมากางเต็นท์รอดูพลุนะครับ เคาท์ดาวน์คืนนี้ก็พลุก็ประมาณน่าจะ 2,000 กว่าดอกนะครับ ไม่รวม เดี๋ยวผมจะไปดูตรงที่จุดชมวิวนะครับ เป็นจุดที่ดูได้มุมกว้างๆ นะครับ เดี๋ยวขับรถไปอีกประมาณ 1 กิโลนะครับผม โอเค
อยากระบายอารมณ์ยังไง ยอมไม่ทรมานไม่เขียดดีเธอ เธอมาทำให้ฉันเป็นอย่างนั้น เธอจะตายแต่มันกลับเป็นสุขสนุกไม่รู้ด้วยเหตุอะไร สุดท้ายมันกลับหายไปอีกคน หนึ่งบทเพลงสำหรับคนคลั่งรัก ขอเสียงคนคลั่งรักหน่อย ขอเสียงคนคลั่งรักแฟนชาวบ้านหน่อย ยิ้มให้กับฉันหน่อย ได้โปรด ขึ้นนาน อีกนาน ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ที่ฉันรอ หากไม่มองนาน ก็เธอก็น่ารักขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง ช่วยมาหาหน่อยฉันก็คอย ที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่ากอดฉันที่ทำไปจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจก็มีแต่เธอ รักเธอ ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเอาไปไม่ด้วย อาจจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจก็มีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแลหัวใจหน่อย หากไม่ทำใจฉันสักครั้งเกินไป ใจทั้งใจก็มีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ตัดเพลงกับมาบอกกัน
เอา ตัวน้องนี้ก็ทักแท้เห็นเปล่ากระแม่บอกก็ใช่แดตัวน้องนี้ก็ทักแท้เห็นเปล่ากระแม่บอกก็ใช่แดอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับเปล่าชายแดนละกัมพูชา บองจ้าบองจ้าบางคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้เขาสัญญา บองจ้าบองจ้าบางคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้เขาสัญญา อยากเป็นแฟนกับอายนะใจว่า อย่าบอกอายเป็นแฟนในเธออายอยากอายเธอว่าก็ดี สายสารเป็นคนนะฮักแท้เห็นก็เอากระแม่ฮักจนหมดสิ้น สายสารเป็นคนนะฮักแท้เห็นก็เอากระแม่ฮักจนหมดสิ้น แต่ว่าภาษานั้นอายว่าเป็น แต่ว่ากระแม่นั้นอายบ่เป็น อยากให้สองเราเล่นละเพลงกันเรื่อ เดี๋ยวรอบนี้พาพี่ๆ มาเล่นเด้งดึงก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอาเด้งดึง
เด้งดึง เด้งดึง
เอาเด้งดึง นักดนตรีเด้งดึง เด้งดึง
เด้งดึง เด้งดึง
เด้งดึง เด้งดึง เด้งดึง
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น นั่งทำใจเย็นๆ ก็ยังบ่เห็น พี่หนึ่งรูปก็แล้วกันนะ
ครับผม
โสดแค่ไหนชูมือขึ้นแค่นั้นนะผู้บ่าว ชูมือขึ้นสูงๆ เด้อ ผู้ใดหนีแฟนมาเที่ยวเป็นหยัง
มีคนถาม ชูมือขึ้นแล้ว ต้องชูนิ้วไหน
ตอนนี้รู้สึกยังไง ชู
สองนิ้ว ไม่ นิ้วเดียวเลย ชูให้แฟนเก่าฮะ ชูให้แฟนเก่า
หนึ่ง สอง สาม
เย้ โอ้ย อ้าว ขอบคุณนะฮะ พี่กระต่ายยังไม่ไปไหนนะ ไปซับหน้าไปดื่มน้ำก่อนนะครับแม่นะฮะ นะฮะ ขอบคุณครับ อยากได้เสื้อ อยากได้เสื้อ อยากได้หมวก อยากได้หมวก เราจะบอกเขายังไงดี ขยันเก็บตังค์แล้วไปซื้อเอาเด้ อีหล่าเด้ โอ้ย โอ้ นี่ถ่ายเซลฟี่ได้เลยครับ ได้เลย ขอบคุณครับ พักผ่อนก่อนนะ